สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World ทุกคนครับ เวลาทุกคนซื้อขนมปังเนี่ย ทุกคนซื้อขนมปังแบบที่เขาหั่นมาแล้วหรือยังไม่หั่น ผมเชื่อว่าคนส่วนมากนะครับน่าจะซื้อแบบหั่น หรือถึงไม่ซื้อก็คงรู้ว่าการซื้อขนมปังแบบที่หั่นมาแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลย มันใช้สะดวกกว่าเห็นๆใช่ไหมล่ะ แต่วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าในอดีตมีครั้งหนึ่งเนี่ยการขายขนมปังแบบหั่นเนี่ยมันเคยผิดกฎหมายด้วยเอ้ยมันจะไปผิดกฎหมายทำไมมันธรรมดามันปกติมากเลยนะจะมาผิดกฎหมายทำไม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นอยากให้เครดิตก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมได้ไอเดียมาจากการไปดูคลิปของช่องฝรั่งชื่อว่า Half as Interesting นะครับ ถ้าใครสนใจคลิปแบบนี้อีกเป็นภาษาอังกฤษก็ไปติดตามช่องเขาได้ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมอเมริกาเคยแบนขนมปังแบบที่ถูกหั่นมาแล้วก่อนอื่นนะครับผมขอทำให้ทุกคนตกใจกันก่อนสักนิดดีกว่า ทุกคนรู้ไหมครับว่าขนมปังแบบที่ถูกหั่นมาแล้วเนี่ยเพิ่งเริ่มขายเมื่อไม่ถึง หนึ่งร้อย ปีที่แล้วเองนะครับนี่เป็นสิ่งที่ถูกเริ่มขายขึ้นมาที่อเมริกาเมื่อปีคศหนึ่งเก้าสองแปด ซึ่งก็คือประมาณ เก้าสิบ กว่าปีที่แล้วเองถ้านับจากปีนี้ สองพันยี่สิบสอง แล้วนอกจากว่ามันจะเพิ่งมีขายมาไม่ถึงร้อยปีนะครับก่อนหน้านั้นไอเดียของการขายขนมปังแบบหั่นมาแล้วเป็นสิ่งที่มันน่ากลัวสำหรับคนปกติด้วยซ้ำแบบงงว่าเฮ้ยหั่นมาทำไมวะอะไรแบบนี้มั้งแต่เมื่อปีคศหนึ่งเก้าสองแปดนะครับที่รัฐมิสซูรีประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีชายที่ชื่อว่าออตโต รอตเวเดอร์นะครับเป็นคนแรกที่นำการขายขนมปังแบบหั่นเนี่ยมาขายแบบ mainstream นอกจากจะเอามาขายแล้วเขายังจะต้องเอาวิธีการใช้วิธีการซื้อแล้วเอากลับไปใช้ที่บ้านอะไรเงี้ยของขนมปังแบบหั่นเนี่ยเขาต้องเอาวิธีพวกนี้ไปลงหนังสือพิมพ์ด้วยซ้ำคนจะได้อ่านแล้วเข้าใจกันว่าอ๋อมันอย่างนี้นี่เองเหรอไม่น่ากลัวกลับมาคิดตอนนี้มันคงเป็นเรื่องแปลกมากนะครับเพราะมันฟังดูเป็นเรื่องปกติมากแต่ก็ต้องเข้าใจว่าในสมัยก่อนก่อนที่มันจะกลายเป็นเรื่องปกติเนี่ยคนหลายคนก็อาจจะยังงงๆกันอยู่ว่าจะเอามาหั่นทำไมหั่นแล้วมันเอามาใช้ยังไงกันแน่ทาอะไรตรงไหนยังไงแบบมันงงไปหมดเลยก็เลยจะต้องมีการยิงเหมือนยิง ad เยอะนะครับแต่เป็นการยิง ad ไปที่หนังสือพิมพ์มากกว่าในสมัยก่อนเพื่อให้คนเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติซื้อได้ไม่ต้องกลัวแล้วหลังจากนั้นไม่กี่ปีในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับขนมปัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศสหรัฐอเมริกาที่ถูกขายอยู่เนี่ยก็กลายเป็นขายขนมปังแบบหั่นแล้วทั้งนั้นก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่ามันก็เป็นเรื่องที่ปกติแล้วใช้ง่ายมากๆพอมันเอามาขายเป็นเรื่องปกติไม่กี่ปีมันเลยกลายเป็นเรื่องที่ฮิตไปเลยนะครับทุกคนก็อยากจะได้แบบหั่นมาแล้วทั้งนั้นไม่มีใครอยากเอามาหั่นเองอีกต่อไปพอตอนนี้เรารู้แล้วว่าขนมปังแบบหั่นเนี่ยเขามาเริ่มขายได้ยังไงเมื่อไหร่เราลองข้ามมาดีกว่าข้ามมาที่ปีคศหนึ่งเก้าสี่สามนะครับซึ่งเป็นปีที่การขายขนมปังแบบที่หั่นมาแล้วเนี่ยถูกทำให้ผิดกฎหมายไปเพียง สี่สิบเจ็ด วันเท่านั้นเอ้าผิดกฎหมายอะไรแค่ สี่สิบเจ็ด วันเรามาฟังกันเลยดีกว่าครับสิ่งหนึ่งที่เราลืมไม่ได้และเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับก็คือในปีคศหนึ่งเก้าสี่สามเนี่ยนอกจากจะมีไอ้ขนมปังที่ผิดกฎหมายแล้วนะครับยังมีเรื่องอีกเรื่องนึงที่ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับซึ่งก็คือสงครามโลกครั้งที่สองที่เกิดขึ้นอยู่ในตอนนั้นด้วยสงครามโลกที่เกิดขึ้นนะครับโดยธรรมชาติของสงครามเนี่ยราคาหลายๆอย่างก็แพงขึ้นนะครับเนื่องจากการส่งของไปมาที่มันยากขึ้นนะครับก็น่าจะพอเก็ตกันอยู่นะครับมีสงครามทีจะส่งของไปมาระหว่างประเทศมันก็ต้องยากอยู่แล้วแล้วพอราคาหลายๆอย่างมันแพงขึ้นมาเพราะสงครามเนี่ยคนที่สหรัฐก็เริ่มบ่นกันชีวิตก็เริ่มลำบากขึ้นรัฐบาลก็เลยต้องเข้ามาช่วยเหลือนะครับโดยการแบบอ่ะโอเคโอเคโอเค ทุกอย่างมันแพงขึ้นใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรามาออกกฎหมายกันดีกว่า โดยที่เราจะให้อาหารหลาย ๆ อย่างเนี่ยมีราคาที่เป็นราคาตันห้ามแพงเกินเท่านี้ เพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยอย่างน้อยสามารถซื้ออาหารได้ครบแน่นอน ยกตัวอย่างเช่นเจลโล่นะครับเป็นขนมเยลลี่อันนึงสมัยก่อนไอ้เจลโล่นี้นะครับรัฐก็เลยตั้งให้ว่าราคาเนี่ยห้ามราคาเกิน แปด เซนต์เท่านั้น ซึ่ง แปด เซนต์สมัยนี้ก็คือประมาณ สาม บาทนะครับแล้วสมัยก่อนมันก็คงถูกกว่านี้อยู่แล้ว แต่ปัญหามันก็เริ่มตรงที่รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถมาตั้งราคา maximum ของอาหารทุก ๆ อย่างได้ มันก็เลยกลายเป็นมีอาหารที่มันไม่ healthy หลายอย่างเนี่ยที่คนเขาซื้อกันนะครับ คนสมัยก่อนเนี่ยเจลโล่กำลังอร่อยๆราคาแค่ แปด เซนต์เขาก็กินกันอยู่แค่นั้น รัฐบาลอเมริกาก็เลยต้องคิดค้นสิ่งใหม่ขึ้นมา เพื่อจะทำให้คนเนี่ยกินดีขึ้น ซึ่งสิ่งนั้นก็เรียกกันว่า ration points นะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วสมัยสงครามโลกกันมี ration point เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าใครไม่รู้ว่ามันคืออะไร ration point ก็เป็นเหมือนรัฐบาลส่งคูปองมาให้ทุกคนที่บ้านนะครับ แล้วเราก็สามารถซื้อของได้ตามจำนวนคูปองที่เราได้มา เพื่อจะได้มั่นใจว่าทุกคนในประเทศอเมริกาเนี่ยสามารถได้อาหารที่ทำให้ตัวเองอยู่ได้แน่นอน อย่างถ้าพูดถึง ration point ในปีคศ หนึ่งเก้าสี่สาม นี้นะครับเขาก็แจก ration point เนี่ยเป็นสมุดไปให้ทุกๆบ้านเรือน โดยที่ทุกๆเล่มเนี่ยจะมี point เป็น หกสิบสี่ เหรียญแดง แล้วก็ สี่สิบแปด เหรียญน้ำเงินนะครับ โดยที่เหรียญแดงเนี่ยสามารถเอาไปแลกซื้อพวกเนื้อนมไข่อะไรแบบนี้ได้ แล้วก็เหรียญน้ำเงินสามารถแลกซื้อพวกอาหารกระป๋องหรืออาหารแห้งได้ แต่วันนี้เรามาพูดถึงขนมปังกันใช่ไหมล่ะ กลับมาที่เรื่องขนมปังกันก่อนดีกว่านะครับ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนเนี่ยชอบขนมปังมากๆ การกินขนมปังนี่เป็นชีวิตจิตใจทุกบ้านเรือนต้องซื้อขนมปังมาอย่างแน่นอนนะครับ เป็นหนึ่งในตัวให้แคลอรี่หลักของคนอเมริกาเลย แต่ว่าไอ้ระบบ ration point เนี่ยมันไม่ได้ครอบคลุมตรงขนมปังด้วยนะครับ มันเลยทำให้คนเนี่ยก็ยังต้องซื้อขนมปังแบบปกติอยู่ และด้วยความที่ราคาของขนมปังมันต้องแพงขึ้นเพราะสงครามเนี่ยรัฐบาลก็เริ่มเกาหัวแล้วว่าเอ้าจะทำยังไงดีให้ราคาขนมปังมันไม่แพงขึ้นเนี่ยคนทั้งประเทศมันยังต้องซื้อกันอยู่นะ ถ้าแพงขึ้นเดี๋ยวตายทั้งประเทศทำไง รัฐบาลก็เลยคิดแผน genius ขึ้นมานะครับ เราแบนขนมปังแบบหั่นกันดีกว่า เพราะว่าขนมปังแบบที่มันหั่นมาแล้วเนี่ยมันใช้เงินเยอะกว่า มันใช้คนทำงานเยอะกว่าเพื่อจะสร้างมันออกมาได้ นอกจากนั้นขนมปังแบบหั่นแล้วต้องใช้กระดาษไขในการห่อเพื่อให้ขนมปังเนี่ยมันไม่เก่าเร็ว ถ้าเราขายขนมปังแบบไม่ต้องหั่นเนี่ยเราจะสามารถขายขนมปังแบบไม่แพงขึ้นได้ จะได้แก้ปัญหา คนจะได้ยังซื้อขนมปังได้อยู่ราคาเดิม แต่ปัญหามันกลายเป็นแย่กว่าเดิมนะครับ เพราะว่าทั้งโรงงานขนมปังเนี่ยก็ไม่พอใจที่อุปกรณ์หั่นอะไรพวกนี้ที่มีมาแล้วเนี่ยก็ใช้ไม่ได้ไปทันทีเลยพอมันผิดกฎหมายที่จะขายขึ้นมา แล้วแก๊งแม่บ้านสมัยก่อนนะครับก็บ่นกันใหญ่เลยว่าเฮ้ยต้องหั่นขนมปังเองเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มแบบชินแล้วไงกับขนมปังที่หั่นมาแล้ว คือเรามาพูดกันตอนนี้มันก็ฟังดูเหมือนเรื่องไร้สาระนะครับแต่ว่าคนสมัยก่อนเขาถึงขั้นแบบซื้อสปอตในหนังสือพิมพ์กันเลย เพื่อจะได้ไปเขียนบ่นให้โลกรู้กันว่าเนี่ยพวกเราแก๊งแม่บ้านเนี่ยต้องมาหั่นขนมปังทุกวันมันลำบากมากเลยนะหั่นออกมาก็ไม่สวยไม่น่ากินอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลย เพราะว่าคนเนี่ยยังไงก็ชอบการที่มันแบบหั่นมาแล้วไปแล้วเนี่ยตอนนั้นนะแล้วเมื่อกระแสตอบรับของกฎหมายเนี่ยมันแย่ขนาดนี้นะครับก็เลยทำให้ภายในแค่ สี่สิบเจ็ด วันหลังจากผิดกฎหมาย รัฐบาลก็เลยต้องทำให้การขายขนมปังแบบหั่นกลับมาถูกกฎหมายเหมือนเดิม ซึ่งจากฝั่งรัฐบาลก็บอกว่าเนี่ยกลับมาถูกกฎหมายเพราะว่าหลังจากที่มันผิดกฎหมายไปเนี่ยการลดจำนวนการใช้กระดาษไขมันไม่ได้ลดลงจำนวนเท่าที่ต้องการ แต่ตามความจริงมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าการเปลี่ยนกลับคำของกฎหมายนี้ก็น่าจะมาจากการที่คนมันบ่นกันเยอะนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอก ทั้งหมดนี้ก็เลยเป็นเรื่องของว่าทำไมขนมปังที่แบบหั่นมาแล้วเนี่ยถึงเคยผิดกฎหมายไป สี่สิบเจ็ด วันในปีคศหนึ่งเก้าสี่สาม มาฟังตอนนี้ก็ฟังดูตลกตลกหลายเรื่องนะครับด้วยความที่มันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติมากๆแล้วสำหรับคนยุคนี้ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้ไปถึงจุดนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราอย่างเช่นเคย ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือใครอยากเสริมข้อมูลอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ